ขอบคุณทุกรอยยิ้มทุกกำลังใจ วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเชิญท่านพบกับ ศิลปินจากรางวัลอันดับหนึ่งของท่านมิสอวอร์ด ศิลปินเทพธิดาและเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบดักเป็นแฟนขอความเห็นใจ วนกันตอนในรอบนี้กันแล้วกันจ้า
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับกับผลงานเพลงที่กำลังเป็นไวรัลใน TikTok หนึ่งวันหนึ่งมาแรงหนึ่งล้านวิว สาวส่ำน้อยคอยฮักครับ
ละฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่ จองเอาคู่มาใจ เออ และพวกเป็นสาวบางพายใหญ่ขึ้นมา คนิ่งสู่ และผู้ที่สู้ ว่ามี จอย ขอเสียงทีมงานมากมวนดังๆเลยจ้า เฮ้เฮ้ เจ้าพี่น้องเจ้า
เฮ้
เฮ้
ขอเสียงคนสิรวยเลยนะ มวนแล้วมวนแล้ว เออ
โอ้ยได้ใช้ฟ้าห้องไก่กับไฟยังจันฟ้าห้องไก่กับไฟยังจันหัวใจนางลำพันเขาพี่ยอดสร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแตะฟ้าแหล่แม่เบิ่นละลงว่าดอกอกน้องที่จมน้ำเสียงหาผู้เมียงมองมากหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกอายคนใจเจ้าหักนางแม่รูปร่างกำลังค้างไว้เด้อแม่รูปร่างกำลังค้างไว้เด้อสาวน้อยลำเพิ่นเดินหาแฟนซอย เก็บอ่อนความหักละลายสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนคนอ้อยจะพอได้ใส่เสมออ้อยกันบ่จะพอได้ใส่เสมออ้อยกันบ่ยันพ่อยันแม่เหมือนด่างหัวใจอีหลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงสิบ่กล้าจะพูหัวใจยังแดงสิบ่กล้าจะพู ยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างโอมต้องไปดีถ้าแต่พี่ผู้ประทัดแค่เห็นใจที่เป็นคนใดคือแฟนของน้องจับจองไว้จนกอด แฟนเบิ่งจับจับไปไปขอแอนแฟนเบิ่งก็ยังเอาใจเออเลิกยังเอิดบ่นอนแก้มบ่ซ้อนเกี่ยวบ่ซ้อนก็ยังอ้อนอ้อแอนมาเมียมาได้บ่แม่นใจสาวน้อย I love you ไผหูที่ว่าเอาใจถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้พอ ไปจากน้องมองหาอีนางน้อย ใจสมอยก็ยังว่าน้อยได้ละคู่น้องไปก็ยังมีคู่เขาคู่ละกันหูยำเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้บังเนี่ยบ่ รอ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  ได้ พอ จะเป็นผู้จังใดเด้
แดนเซอร์กรีดเฮ้เฮ้เฮ้
ใจเก๋หัวน้อยน้อยใจเก๋หัวน้อยน้อยหัวใจสาวสมน้อยมาลอยบอกเคยหาแนวไว้เจยหักมาหาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเอ้ยน้อยเอ็นจอยเอ้ย เอ้ จ้าจ้า
อุ๋งอิ๋งสิบห้าพี่น้องไปเด็กดึงเด็กดึง
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น ต้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยางตามหาเที่ยวไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด้อจนว่ายังใจหาใจกันตลอดบ่เห็นพัดมาพออ้ายมารอให้รออยู่ข้างเด็ก เฮ้เฮ้ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงมาอะเด้งดึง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  ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วก็เลยเฝ้าให้ความเศร้าเสียเราเข้ามาเป็นคู่ลองยืนดูอยู่ข้างเด่นดึงตกตะลึงมองมาจึงเจออย่านัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย เอ๊
รถไว้รถไว้ ฮิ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  มวนแล้วมวนแล้ว
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนยืนเขาบอกว่าเห็นพี่ชายต น้องนี่เต็มใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่ทิ้งน้องก็ยากตามหาเที่ยวมีเทิงทิ้งชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด้จนว่ายังเสียใจก็รอหากว่าเห็นพัดมาพออายมารอผู้ใดรออยู่ข้างเด้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ใส่ใส่
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงมาอะไรดึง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  ตกตะลึงไอ้นี้กูแล้ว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 ก็เลยได้แซวให้ว่าเขาเดี๋ยวจะเราเอาว่าเป็นผู้น้องยังดูอยู่ข้างเด้งดึงตะลึงน้องมาเจออย่านะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
โอ้ยบ้านผีสิงกับมีงูเว้ย
แล้วแล้วมาใกล้กันเสียงไหลรัวไหลรัวรัว
มันมาตะวันผีสิง
อย่าไป เมื่อนอนเอวันวันน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะพิเศษสายหมอนในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ สระบุรีจ้า มือสิบนิ้วรัตนพรอ่อนไว้ แรงใจมาชมด้วยใจหวังฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนเจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูอยากขอแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อาจลา โอ้แฟนจ๋าอย่าลืมเรื่องหลังใจเป็นหมอลำใจ ได้ดอกว่าสอนมาได้มีสายจานตำนางครีผู้เขียนก่อนลำสิ่งทำสองน้องดอกใจแก่สมบัติแม่เรียนโอ้ดอกทางเสียงจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ เสียงยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรง เสียงยังไหวบุญคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นกระใจที่ช่วยแงงไม่เห็นแจงเปิดทางวันที่มองเป็นผู้สามดังทองของมาขอบอกว่าได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนยากออกจากความ เอาคนให้ลืมทางอาชีพหมอลำดังนี้ที่บูชา อาชีพหมอลำดังนี้ที่บูชาขอให้ท่านศรัทธาช่วยพิจารณาเติมใจ แรงกายแรงใจรถสู้เพราะขับลงสู่เป็นหมอลำก้าวไป เส้นทางปัญหาจะถึงเส้นชัย เส้นทางปัญหาจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนเห็นหน้าขอเคียงข้างตั้งใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างตั้งใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามัวมองบางล ลองมานั่งมาเด้อเดินทางไว้รวยเบอร์เด้อแฟนอย่าเรียกก่อนให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังให้มาก่อนให้เงินทองดอกมาอังผู้พนักให้ได้เงินละใจดอกโยม รวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสมัยลงให้คนรักษาถือตาให้เจ้าภาพกันทางนั้นจงเจริญความเจ็บว่าอย่าได้มาเผชิญความเจ็บว่าอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเชิญที่โชคที่โชค หากมีอาจารย์เลินเก่าอย่าลืมส่งข่าวดูมาลาเด็กดี รัตนาพรบอกความดี รัตนาพรบอกความดีบอกปัจจัยน้องพี่แฟนแฟนยิ่งใหญ่ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าบ่กินข้าวดอกมาพาเด้อลุงป้าเจ้าภาพแย่อย่าลืมลงคอยหนูยังโอ้ ฟังใจแฟนบ่มีสิ้นเออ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  เอ๊ะเอ๊ะ ยาวไปมา เอ๊ะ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  ขอบคุณค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขหลายๆนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะแม่ เสียงว่าสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอเป็นรางวัลนี้เด้อแม่เด้อ ออกมานะแม่พิธีกรไปหลียังอยู่พุ่น
เออพิธีกรอยู่สาย
มาพ่อมา จ้า ค่ะแม่ เอ๊ะ เวลาสิไปทางไหนดอก
ไปสุดทางหลดแยกล่างไปเลย
แป๊บหนึ่งเด้อจ้า
จ้ะ
ป้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางสระบุรี
บ้านนี้ยังเอา
บ้านลี่บ่จ้า
เออ
แม่นบ่จ้า อ๋อดอนพุด
อีบ้านรีดอนพุธ
ฟังอีสานหูเรื่องอยู่ตัวจ้า
โอ้ยก็มีแต่คนบ้านเฮาล่ะเนาะ
ไปตลาดเห็นแต่เพิ่นเว้าภาษาอันภาษากลางใส่กัน
เออแล้วแล้วแล้วก็เพิ่นเพิ่น
อันทางเฮาก็เว้าอีสานเธอนี่
เออ
แม่ค้าก็เลยถามว่า
ถามมา
แม่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องลูก
แม่แม่รู้จักอุ๋งอิงไหม
บ่ฮู้จักจังไดล่ะปิดหัวปิดหางไปกัน เพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นลาสนดอก
เอ
อีหลี เอาเงียบไปยังไง
ไอ้คิดเมื่อกี้เจ้าไปยังแลนวนอยู่ทางไหนเนาะวันที่นี่เอา
จ้าอ๋อสารคามบ่สารคามน้ำบ่ต้องมันบ่จ้าอันบ่แม่นน้ำธรรมดาเด้
น้ำ
อันอาบน้ำนี่แม่บ่อาบเป็นบ่
โอ้ อันนั้นเพราะว่าจะสารคามศรีสะเกษกับว่าต้องคือกัน
สีสีสะเกษเนี่ยนั่นอยู่เด้อาบอยู่เด้อาบเสมออยู่แต่ขนาดอาบเสมอมันก็ยังว่ากุยว่าซั่นขย้อนบ่อาบน้ำจ้าไปแล้วจ้า
ไปใส่ละ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะมวนกันต่อจ้า
เมื่อนี้เอาเพลงหยังมาฝากเมื่อนี้
ขอบคุณค่ะ บ่จือพอบ่จือ
เอา ไปแต่แม่บอกว่างอกๆหน่อยๆแม่ห้วยมันเบื่อมันเบื่อมันคิดน้ำไปกูเลยเนี่ยจื้อว่าจื้อว่าปะเนี่ย
คิดน้ำ คิดน้ำผู้สาวแล้วเนาะเป็นผู้สาวสระบุรีมีแต่ผู้งามๆสนอกพ่อขอบคุณค่ะขึ้นแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอกน้ำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองทางเดียวแค่เขายิ้มก็ส่งสายตาหวานหวานว่าโดนว่านานก็หักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเงือหัวใจเป็นจังได้แล้วที่นี่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องให้น้ำตาไหลปานฟ้าหัวที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักที่เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานกอดหัวใจแลกกันปิดตำนานฮักเขาแค่ข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันไปมือเอาใจไปหามุมเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไปใจมันบ่เกี่ยวทำเจ้าของทำดีว่าจือบ่ว่าจือบ่ว่าจือบ่หัวใจทำเจ้าของทำดีว่าจือบ่ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนำเด้อค่ะมีความสุขหลายๆในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อค่ะเด้ออยู่นำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่จ๋าอย่าเฝ้าถิ่มหมอลำกลับบ้านเด้อจ้าเด้อเป็นจังใดแล้วที่นี่เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของนี่นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสานฟังหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้สิคือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานฟังหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้สิเพื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบอกเดียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณหลายๆนะคะเนี่ยขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยก็แล้วกันนะคะ มีความสุขหลายๆนะคะเด้อ เสียงปรบมือสดๆอีกรอบกันแล้วกันค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ส่งขอโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวผมบอกกับอีหลานในช่วงลำเลืองต่อก่อนเด้อจ้าเด้อ